จากการตรวจเชื้อไวรัส 2 ล้านคนในปักกิ่ง พบเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีผลตรวจเป็นบวก ท่ามกลางรายงานจำนวนมากว่ามีคนล้มลงอย่างกระทันหันในที่สาธารณะ ครั้งนี้เป็นที่เซี่ยงไฮ้ ชาวจีนหลายแสนคนติดอยู่ในบ้านของพวกเขา ตอนนี้หลายคนอาหารหมด เนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปซื้อข้าวของข้างนอก ประธานาธิบดีไบเดนเห็นด้วยกับประธานาธิบดีคนก่อนว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้กระทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อชนกลุ่มน้อยชาวมุสลิมอุยกูร์ ยินดีต้อนรับสู่รายการจับตามองจีนดิฉันทิฟฟานี่ไมเออร์ข่าวแรกเราไปอัปเดตเรื่องไวรัสระบาดในประเทศจีนกันค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผู้คนราว 2 ล้านคนในปักกิ่งถูกตรวจหาเชื้อไวรัส นั่นคิดเป็นประมาณ1 ใน 10 ของประชากรทั้งเมือง ทั้งหมดมาจากย่านใจกลางเมือง2แห่งของปักกิ่ง หน่วยงานรัฐบาลกลางส่วนใหญ่ของจีนก็อยู่ละแวกนั้น พื้นที่ดังกล่าวรวมถึงจงหนานไห่ ซึ่งสีจิ้นผิงหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์จีนอาศัยและทำงาน ผลการตรวจทั้งหมดถูกเผยแพร่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ก่อน โดยมีแค่1คนเท่านั้นจาก 2 ล้านคนที่มีผลตรวจเป็นบวก แต่ผลตรวจอย่างไม่เป็นทางการของจีนอาจไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าถูกต้อง มีข้อกล่าวหาว่าชุดทดสอบไวรัสของจีนมีอัตราความแม่นยำต่ำ นอกจากนี้ยังมีคนจำนวนมากคิดว่าพรรคคอมมิวนิสต์รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสต่ำกว่าความเป็นจริง ตามรายงานจากสื่อท้องถิ่น คนคนเดียวที่มีผลติดเชื้อเป็นบวกนั้น เคยติดเชื้อไวรัสมาแล้วเมื่อเดือนสิงหาคม และหายในเวลาต่อมา เราไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลนี้ได้ แต่รายงานที่คล้ายกันจากประเทศอื่นๆ อาจให้ความชัดเจนเพิ่มขึ้น ในหลายประเทศ ผู้ป่วยที่เคยติดเชื้อไวรัสมาแล้วก็กลับมาติดเชื้ออีกครั้ง คราวนี้ติดจากสายพันธุ์อื่น บางรายมีอาการหนักและเสียชีวิต เรื่องนี้อาจบ่งบอกว่าการที่เคยหายป่วยจากไวรัสนั้นไม่แน่เสมอไปว่าจะมีภูมิคุ้มกัน พบผู้คนจำนวนมากล้มหมดสติกับพื้นในเซี่ยงไฮ้ เมืองที่ใหญ่ที่สุดของจีนในช่วงเร็วๆนี้ ทางการที่นั่นก็ยังคงปกปิดเรื่องการระบาดอย่างต่อเนื่อง
วิดีโอบนโลกออนไลน์ที่ถ่ายเมื่อวันที่ 24 มกราคม แสดงให้เห็นโรงพยาบาลกลางของเขตผู่ถัวในเซี่ยงไฮ้ได้จำกัดจำนวนผู้ป่วยเข้าออกจากโรงพยาบาล อันเป็นเพราะมีผู้ป่วยไวรัส ccp ที่ยืนยันแล้วที่นั่น แต่ทางการไม่ได้ประกาศนโยบายต่อสาธารณะ ชาวบ้านในเขตเป่าซานได้เปิดเผยข่าวมาตรการล็อกดาวน์ครั้งใหม่เมื่อวันที่ 22 มกราคม ในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ลูกค้ารายงานว่าพบเห็นคนที่รับผิดชอบเรื่องการป้องกันโรคระบาดในท้องถิ่น พวกเขาขอให้เจ้าของร้านปิดผนึกประตูเพื่อป้องกันไม่ให้คนเข้าออกร้าน พนักงานรถไฟใต้ดินบอกกับ Epoch Times สื่อในเครือเดียวกับ NTD ถึงอีกสถานการณ์หนึ่ง ว่าพวกเขาพบเห็นผู้คนล้มหมดสติกระทันหันในที่สาธารณะขณะรออยู่บนชานชาลารถไฟใต้ดิน และในรถไฟที่วิ่งอยู่ พวกเขาบอกว่ามีทั้งคนสูงอายุและคนหนุ่มสาว มีรายงานคำบอกเรื่องที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศจีน ตามคำบอกของประชาชนอีกคน มีผู้หญิงคนหนึ่งล้มหมดสติในร้านขายยา เมื่อวันที่ 21 มกราคม ขณะกำลังซื้อยาลดไข้ ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการติดเชื้อไวรัสหรือไม่ สื่อท้องถิ่นของจีนหลีกเลี่ยงเผยแพร่เรื่องราวเหล่านี้ แต่ช่วงเวลาของเหตุการณ์ทำให้เกิดคำถามขึ้น เพราะนับเป็นเวลาเพียง 2 สัปดาห์ หลังจากสถานการณ์ไวรัสทางภาคเหนือของจีนแย่ลง
เมืองที่มีประชากรราว 500,000 คนทางภาคเหนือของจีนกำลังเผชิญกับวิกฤตด้านอาหาร ไม่ใช่เพราะขาดแคลน แต่เป็นเพราะรัฐบาลล็อกดาวน์ ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
2021年。
ประชาชนหลายคนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนกำลังเผชิญกับวิกฤตอาหาร เพราะพวกเขาติดอยู่ในบ้าน ชาวบ้านคนหนึ่งที่นั่นบอกว่าเธอมีอาหารเหลืออยู่ที่บ้านเพียงเล็กน้อย เพื่อความปลอดภัยของเธอเราจึงขอใช้นามแฝงและดัดเสียง
面也已经没有了，你就说
แป้งหมดแล้ว เหลือแค่ข้าวนิดหน่อย
เหลียงอาศัยอยู่ในเมืองชื่อถงหัว ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่นั่นออกคำสั่งล็อกดาวน์อย่างเข้มงวด หลังจากมีรายงานผู้ติดเชื้อไวรัส ccp รายใหม่ ชาวบ้านไม่ได้รับอนุญาตให้ออกมาข้างนอก แม้กระทั่งซื้อข้าวของ เหลียงบอกว่าเจ้าหน้าที่ใช้กระดาษกาวปิดผนึกที่ประตูบ้าน และคนที่ออกมาข้างนอกก็จะเจอ
就是一出去就是那个。
ตำรวจจะจับคุณเมื่อคุณออกจากบ้าน แล้วแบบนี้ใครจะกล้าลงไปชั้นล่างกันล่ะ
เจ้าหน้าที่บอกก่อนหน้านี้ว่าคนทำงานในชุมชนจะส่งของชำให้กับชาวบ้าน แต่ตามที่ชาวบ้านบอกแล้ว
ไม่มีใครส่งอะไรให้เราเลย
也没有人。
เพื่อหาตัวคนแหกกฎ เจ้าหน้าที่เสนอรางวัลสำหรับผู้ให้ข้อมูลเรื่องคนแหกกฎกว่า 20,000 บาท เหลียงบอกว่าเพื่อนละแวกบ้านของเธอหลายคนประสบปัญหาการขาดแคลนอาหารเช่นเดียวกัน เธอบอกว่าไม่ได้ต่อต้านมาตรการล็อกดาวน์ แต่คิดว่าพรรคคอมมิวนิสต์ดำเนินการสุดโต่งเกินไป
คงจะดีไม่น้อย ถ้าเจ้าหน้าที่อนุญาตให้แม้เพียงคนเดียวก็ยังดี ออกไปรับอาหารทุกวัน การไม่ให้คนออกนอกบ้านมันเป็น เราไม่เหลืออาหารแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่บางคนใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่หลายคอมเมนต์ของพวกเขาถูกลบทิ้ง ไม่กี่คอมเมนต์ที่เหลืออยู่นั้น มาจากชาวบ้านที่ตอนนี้อาศัยอยู่ทางตอนใต้ เขาเขียนว่าเขานอนไม่หลับหลังเห็นคอมเมนต์บนโลกออนไลน์ และเขารู้ว่าคนในชุมชนไม่ได้ส่งผักให้แม่ ป้า และลุงของเขาเลย รองนายกเทศมนตรีของเมืองได้ขอโทษเมื่อวันที่ 24 มกราคม โดยกล่าวว่าทางการได้จัดอาสาสมัครกว่า 800 คนเพื่อส่งของชำแล้ว ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านบางคนได้โพสต์วิดีโอบนโลกออนไลน์แสดงการส่งของ แต่อีกหลายคนได้แสดงความกังวลว่าความช่วยเหลือนี้จะเพียงพอต่อเมืองทงหัว ซึ่งมีชาวบ้านอย่างน้อย 500,000 คนหรือไม่
ชาวจีนถูกบังคับให้คิดสร้างสรรค์ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดของประเทศ วิดีโอที่โพสต์บนโลกออนไลน์แสดงให้เห็นว่ามีคนหนึ่งพบวิธีที่ไม่ธรรมดาในการพาสุนัขเดินเล่น เมืองและเขตต่างๆของจีนหลายแห่งถูกล็อกดาวน์ แต่ไม่เหมือนประเทศอื่นๆ เพราะประชาชนไม่ได้อนุญาตให้ออกไปข้างนอกเพื่อออกกำลังกายและทำเรื่องอื่นๆ การมีข้อจำกัดอันเข้มงวดนี้ทำให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก วิดีโอที่โพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์แสดงวิธีแก้ปัญหาของคนคนหนึ่ง มีการใช้สายจูงแบบทำเองเพื่อพาสุนัขเดินเล่น ในขณะที่เจ้าของยังคงอยู่บนอพาร์ตเมนต์ชั้น 4 ชาวเน็ตบางคนตั้งคำถามว่าสายจูงผูกคอสุนัขได้อย่างไร หากเจ้าของยังคงอยู่ข้างใน วิดีโอดังกล่าวไม่ได้ให้คำอธิบาย อีกวิดีโอที่เป็นกระแสบนโลกออนไลน์แสดงให้เห็นสุนัขตัวหนึ่งถูกดึงขึ้นลง เพื่อให้ไปฉี่และถ่ายอุจจาระข้างนอก เนื่องจากไม่คุ้นเคยกับการขับถ่ายข้างใน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนที่เมืองซุยหัวมณฑลเฮยหลงเจียงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน สุนัขได้ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่เจ้าของสุนัขอยู่บนชั้น 8 ถูกล็อกดาวน์เนื่องจากไวรัส ccp เราไปดูไวรัสอีกตัวซึ่งติดเชื้อในสุกรกันค่ะ ไข้หวัดหมูแอฟริกันสายพันธุ์ใหม่ 2 สายพันธุ์ เกิดขึ้นในประเทศจีน สุกรกว่า 1,000 ตัวติดเชื้อ พบการเปลี่ยนแปลงของไข้หวัดหมูในฟาร์มสุกรของจีน คนในอุตสาหกรรมกล่าวว่าการระบาดอาจเกิดจากวัคซีนที่ไม่ได้รับใบอนุญาต จีนเป็นผู้ผลิตเนื้อหมูรายใหญ่ที่สุดในโลก ข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่จีนกำลังต่อสู้กับไวรัส ccp ที่ระบาดเพิ่มขึ้น กระทรวงเกษตรของจีนระบุเมื่อวันที่ 21 มกราคมว่า มีไข้หวัดหมูระบาดในฟาร์มหลายแห่งที่มณฑลกวางตุ้ง มณฑลชายฝั่งนี้ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของจีนใกล้กับฮ่องกงและมาเก๊า ไวรัส 2 สายพันธุ์ใหม่นี้มี 1 หรือ 2 ยีนสำคัญขาดหายไปในไวรัสสายพันธุ์ที่พบปกติ การแสดงออกของยีนลักษณะนี้พบในความพยายามผลิตวัคซีนที่ล้มเหลว เมื่อนักวิจัยจีนพยายามดัดแปลงไวรัสเพื่อพัฒนาวัคซีนตัวใหม่ ยังไม่มีการยืนยันว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้มาจากความพยายามผลิตวัคซีนที่ล้มเหลวหรือไม่ ไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้ไม่ได้ทำให้สุกรตาย แต่ทำให้จำนวนลูกสุกรแรกเกิดที่มีสุขภาพดีมีจำนวนลดลง ทางการจีนชี้ว่าไข้หวัดหมูแอฟริกันเป็นปัญหาในจีนมาตั้งแต่ปี 2561 ในปีนั้นโรคดังกล่าวทำให้สุกรตายหรือต้องฆ่าทิ้งกว่า 200 ล้านตัว ซึ่งลดจำนวนสุกรของจีนไปถึงครึ่งหนึ่ง เป็นผลให้ราคาเนื้อหมูพุ่งสูงขึ้น เมื่อปีที่แล้วราคาเนื้อหมูเพิ่มขึ้น 50% เมื่อเทียบกับปีก่อน น้ำท่วมรุนแรงที่จีนเมื่อปีที่แล้วทำให้สถานการณ์เลวร้ายขึ้นไปอีก สื่อท้องถิ่นรายงานว่ามีไข้หวัดหมูแอฟริกันระบาดหลายสิบคลัสเตอร์ผุดขึ้นทั่วประเทศ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเห็นด้วยว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้กระทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติต่อชาวมุสลิมอุยกูร์ในเขตซินเจียงของจีน เรื่องนี้เป็นไปตามที่โฆษกสภาความมั่นคงของไบเดนบอกกับนิตยสารวอชิงตันเอ็กซามิเนอร์ รัฐบาลทรัมป์ก็ระบุแบบเดียวกันนี้เมื่อ1 วันก่อนไบเดนเข้ารับตำแหน่ง คำแถลงดังกล่าวอ้างถึงการกักขังชาวอุยกูร์1 ล้านคน และชนกลุ่มน้อยทางชาติพันธุ์หรือศาสนาอื่นๆในภูมิภาคนั้นของจีน และระบุว่าปักกิ่งบังคับใช้แรงงานพวกเขา บังคับทำหมันและทรมาน ไปต่อที่ชายแดนอินเดียกับจีนกันค่ะ ตามรายงานจากกองทัพอินเดีย กองทหารอินเดียกับจีนเผชิญหน้ากันเล็กน้อยเมื่อสัปดาห์ก่อนที่พรมแดนที่เป็นข้อพิพาท การต่อสู้นี้เกิดขึ้นทางตะวันออกของเทือกเขาหิมาลัย พื้นที่ดังกล่าวอยู่ห่างจากลาดักของอินเดียหลายพันไมล์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตทางทหารระหว่างจีนกับอินเดียเมื่อปีที่แล้ว ความขัดแย้งเริ่มต้นด้วยการปะทะกันตามแนวชายแดน ทำให้ทหารอินเดีย 20 นายและทหารจีนไม่ทราบจำนวนเสียชีวิต ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองประเทศก็เสริมกำลังตลอดแนวชายแดนกว่า 2,000 ไมล์ กระทรวงต่างประเทศของจีนระบุว่าทางการไม่มีอะไรจะยื่นเสนอเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แต่ขอเรียกร้องให้อินเดียใช้ความยับยั้งชั่งใจ ข้อพิพาทชายแดนจีนอินเดียเกิดขึ้นอีกครั้ง นับตั้งแต่ทั้งสองชาติทำสงครามในช่วงทศวรรษ 60 ทั้งสองอ้างสิทธิ์ในอาณาเขตที่ทับซ้อนกันหลายพันไมล์ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe NTD Thai นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ